อ่ะพี่โอขา พี่วันบอกนะอ่ะล่าสุดมีภาพจันจิใส่ชุดแต่งงาน
ครับ
เออทุกคนก็ถามถึงเลยว่าอ่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่มีคนแซวกันไปเต็มเลยอะไรเงี้ย
คนไปแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็เป็นงานแล้วครับ น้องก็ใส่ขำๆครับก็คงมีคนแซวบ้างเลย
เขาใส่แล้วสวยไหมครับ
สวยจ้ะ
เออ
สั้นเชียร์
สั้นมาก
สวยครับ
ไม่พอคนอื่นแซวเยอะๆเราคิดบ้างไหมว่าเออคู่นู้นคู่นี้เขาก็แต่งกันไปแล้วอะไรเงี้ยพอเป็นคู่เราหลายคนก็โฟกัสเออมาที่
ครับ
มองมองมองไว้ยังไงบ้าง
คู่เราบ้าง
เรายังไม่รีบไง
อ่า
อ๋อ
เราทำงานกันก่อน
แล้วเขาแต่งแล้วสวยไหมล่ะ
ก็สวยไงเออ
สวยสิพี่ ก็บอกไปแล้วไง
เขาตอนตอนเขาใส่เขาได้มาบอกกับบ้างแบบว่า
ไม่ได้บอกครับพอดีเหมือนเป็นงานของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอถูกแซวเยอะๆก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี หมายถึงว่าคนก็แซวกันเยอะอะแต่ก็ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่ไม่พร้อมไม่รีบ
ไม่รีบ
ไม่รีบ
ใช่จ้ะ
เออ
ทำไมไม่รีบเลยโอ้ไม่ได้คิดเลยเหรอโอ้จริง
เราก็คืออยากแบบ มันก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับก็ก็ยังแค่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้แบบโฟกัสตรงจุดนั้นเลย
ๆอ่า อ่า
เพราะว่าก็ทุกวันนี้มันก็ happy ดี
ค่อยๆเขาส่งมาให้ดูไหม
เขาเขาส่งมาให้ดูไหมครับ เขาได้ส่งมาให้ดูไหมครับ
ไม่ได้ส่งนะฮะเห็นใน ไอจี
อ๋อ อ๋อ
เออเห็นแล้วคือแบบว้าว
มีคนแท็กมาอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวจ้ะ
เออ
เออ
จริงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ ก็มีบ้างแหละครับแต่ก็ก็ไม่ได้ยังไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แบบต้องรีบไปถึงจุดนั้นเลย
อืม จริงๆเราเตรียมความพร้อมไว้บ้างไหมโอ้ว่าเอออาจจะต้องเริ่ม
ค่อย
step เริ่มคิดว่าการวางรากฐานครอบครัวแล้วหรือว่าอะไรแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดครับ
อ่า
ใช่ครับยังไม่ถึงกับวางรากเลย
เรียกว่าค่อยๆเตรียมตัวอย่างนี้เหรอ
อ่า
ค่อยๆคบกันไปครับแบบว่ายังไม่รีบ
เออ
แต่เราจะเวลาที่ที่ศึกษาเรียนรู้มาหลายๆปีนี่น่าจะโอเคเลยนะน่าจะแบบเอ้ยรู้รู้ใจกันหมดแล้วก็ลงตัวแล้วอะไรเงี้ย
ก็รู้ใจแหละครับแต่หมายถึงว่าแบบยังยังไม่ได้มองไปหนึ่ง step แบบ มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบโฟกัสจุดนั้นมากกว่า
เป็นวัยอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างนี้เหรอครับโอ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นยัง
ไปด้วย
วัยรุ่น
วัยรุ่นอยู่
อืมนึกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินไว้
เออ
เป็นสินสอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พี่
นะ
อ่างั้นแสดงว่าคิดสิถ้าเก็บเงินเป็นสินสอด
พี่โยนพี่โยนอันนี้พี่โยนเองโยนหมดเลย
ตอบไปแล้ว
ถ้าเก็บเงินเป็นสินสอดแสดงว่าต้องคิดว่าเอ้ยเราจะต้องเตรียมแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับก็ก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็แค่ว่าเราเราก็ต่างคนต่างแบบทำงานทำหน้าที่เราให้ดีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนั้นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องในอนาคตมากกว่ายังไม่ได้แบบเออวางไว้ตั้งแต่ตอนนี้อะไรเงี้ย
อืม
เคยมองเคยมองภาพไหมว่าเอ้ยเราจะไป
แล้ว
เป็นยังไง
ถึงจุดนั้นเออไหมอย่างเงี้ย
ถึงจุดนั้นแล้วเราจะยังไง
ผมว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับทุกคนมันก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตทุกคนอะไรเงี้ยครับแค่เออผมอาจจะยังไม่ยังไม่ได้ช่วงนี้ยังไม่ได้มุ่งไปทางนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
เออ
แต่ส่วนตัวเขายังยังยังคิดที่จะมีครอบครัว
อย่าง
มีสิครับพี่
อ่า
เออ
ครับผม
ไม่คิดว่าจะครองโสด
นั้นใครจะมาสตาร์ทรถผมมาตั้งหลายคัน
อ๋อ
อ่า
อย่างเวลาไปร่วมงานแต่งเพื่อนเนี่ยไปแสดงความยินดีเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ละงานเพื่อนๆไม่มีแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่คิวเราอย่างเงี้ยบ้างเหรอคะ
แซวเออ
ไม่มีนะพี่เพื่อนก็เออเพื่อนก็ยังไม่ได้แบบเพื่อนผมว่ายังก็ยังไม่ได้รีบกันขนาด
อืม
คิมเขาไม่แซวมั้งเหรอ
คิมเหรอ
คิมเบอร์รี่เขาไม่แซวบ้างเหรอ
ไม่มีมีผมจะแซวเขา
อ่า
ครับ
เออ
แล้วงานแต่งเขาจะไปไหม
ไปครับ
แล้วเราจะไปร้องเพลงจริงไหมที่เราเตรียมไว้อะ
ไป จะเป็นจริงไหม
เออที่เราเคยบอก
อิตาลีเหรอ
เราจะ
ไว้
ไป
ไปร้องเพลงจริงไหม
ใช่ผมขอทางคิมเบอร์รี่ไว้เลยว่า
เออ
ถ้าผมไปผมขอร้องเพลงแต่น้องก็บอกว่าไม่ดีกว่าพี่โออะไรเงี้ย
อ่า
อ้าว
ทำไมอะทำไม
ไม่
ทำไม
อะ
ร้องเพลงพี่จะร้องอะเพลง
อ่ะทำไมไม่ถามอ่ะ
มาริโอเลยนะต้อง
อะไร
เออ
เพลงหมอหลวง
มอ
จะไปร้องเพลงหมอหลวงน้องบอกมันไม่เข้า
เออ
เออแต่ผมบอกแต่ช่วง after party มันก็อาจจะมีธีมไทยธีมอะไรได้ไหม
อ่
อ่า
น้องบอกอย่าเลยพี่โอมาก็พอ
า
อ่าอันนี้ก็เราจะเป็นอิตาลีเลย
ขอให้มาเป็นแขกพอ
ใช่
อันนี้ไปอิตาลีหรือว่า
มีแต่บินไปอิตาลีด้วย
แล้ว
ไม่ในกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อโอเค
อ้าวนึกว่าจะตามไป
อ๋อมันมีที่ไทยกับที่ต่าง
นึกว่าจะบินไป
บินไปงาน
อิตาลี
ประเทศ
อิตาลี
อิตาลีเขาไม่ชวนจ้ะ
อิตาลี
อ๋อ
ถ้าเขาชวน
มันไกลมันแพง
ถ้าเขาชวนไปไหม
ฮะ
ถ้าเขาชวนไปไหม
ก็อยากจะร้องเพลงสักเพลงไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรือว่าที่ไทยก็ขอสักเพลง
ก็คือถ้าได้ร้องเพลงจะบินไปอิตาลี
เออ
ไป
เออ
ก็จะของงบพี่โชว์ไป
เออ
ไปร้องเพลงหนึ่ง
เออ
โอ้โอ้พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่แจ็คแฟนฉันชวนเราไป featuring
เออ
แล้วเราก็
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้อง
สบถกับแจ็คไปหนึ่งคำ
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่เขาโทรมาชวนยังไงบ้างกับเพลงเขา
เขาบอกโอ้เนี่ยมีเพลงอยากให้ feat อะไรเงี้ยอยากให้มาร้องหน่อยท่อนเดียวไม่ได้ยาว
เออ เออ
อ่า
พอผมเข้าไปผมก็นึกว่าเขาก็เปิดให้ฟังผมก็นึกว่ามันเป็นแบบว่าการ การร้อง
อ่ะ
ที่มา collab
แร
เออ
กันเออ
ปแรป
บอกเออเขาก็พอเขาพอปุ๊บพอผมจะร้องบอก บอกแค่แล้วพอผมแค่พูดเขาก็บอกว่าเออได้แล้ว
เออ เฮ้ย
อ่า
ผมขับรถไกลมากนะพี่
แค่นั้น เออ
ไปถึงรถเสีย
อ่า
อ่า
แจ็คขับออกไปเลย
เออ
เป็นเพื่อนที่รักผมมากๆคนหนึ่ง
เออ
ครับแต่จำนะทุกวันนี้ยังจำ
คำเดียวคำเดียวคำเดียวเลย
คำเดียวเลย
ใช่ ฮะ ไม่ได้ให้
ทำ
ไม่ให้ด้วย
ไม่ได้ให้ครับให้มาฟรีแล้วก็
เออ
เออ
ไม่ให้ร้องนะแล้วก็ให้พูดแล้วก็แล้วก็กลับบ้านเลย
เออ แค่นั้น
เออ ผมไหม
เขาหลอกผมแหละ
ซึ้งใจไหมซึ้งใจไหมกับเพื่อนคนนี้
ซึ้งไหมอ่ะ
เออ
เออ
ซึ้งแล้วก็แต่ขอเขาเพราะว่าเขาเพลงเขาก็เป็นร้อยล้านไง
อ่า
เอ
ผมก็เลยต้องขอพื้นที่เขาในการแจ้งเกิด
อ
อ๋
ด้านเพลงด้วยไง
เออ
อ
เออ
แต่คราวนี้เขาอาจจะหลอกล่อเราก่อนช่วงแรกเดี๋ยวดูต่อไปเผื่อเขาอาจจะให้ผมร้องเพิ่ม
เออ
เออ
เอาแสดงว่าเราก็เหมือนว่าไปยืมความดังของเขามา
ไว้ใจเขาไง
เอาไว้ใจ
ไว้ใจด้วย
เออ
เอาไว้ใจด้วย
เออ
เพื่อนพีคไง
โอ้
เพื่อน
เออ
ก็เลย
พี่
พูดไปหนึ่งคำเลยแจ็คก็เลยจำจนวันนี้เลย
กับ
จำจนวันนี้แล้วก็ยังขอฝากถึงพี่แจ็คด้วยว่าถ้า
อ่า
อ่า
เขามีโอกาสผมก็อยากจะขอ feat สักเพลงนะขอร้องแบบจริงๆอ่ะ
เออ เออ
ไม่ใช่ว่าแบบพูดแค่นี้
เออ
เพราะว่าแจ็คบอกว่าโอ้ให้แต่งเพลงให้ด้วยแบบว่าแจ็คโอ้บอกว่าอยากให้พี่แจ็คแต่งเพลงให้หนึ่งเพลง
ไม่ต้องแต่งตอนนี้ขอท่อนเดียวก็พอขอแค่ร้องท่อนเดียวก็พอที่ไม่ใช่
ขอให้มีบทบาท
ขยาย
พูด
ขอให้
อ่า
ก็ต้องแต่งเพลงให้
มีบทบาทในเพลงหน่อย
ใช่ขอให้ได้เอื้อนได้อะไรหน่อย
เออ
เออ
แล้วเป็นอะไรช่วงนี้อยากร้องเพลงเหลือเกิน
ก็เห็นเพื่อนแจ็คเขาเป็นคนร้องเพลงดีไงแล้วแล้วแล้วก็แต่งคงแต่งเพลงเก่ง
อ๋อ เออ
เราก็เลยอยากร้อง
เราไปซุ่มซ้อมร้องเพลงไปบ้างไหม
ช่วงนี้ก็ร้องอยู่ครับ
อ่า เอาจริงๆจังๆเลยไหมโอ้แบบว่าเรื่องร้องเพลงอะไรเงี้ย
ไม่ก็ร้องอยู่บ้าน
ร้องเพลงหมอหลวงหรือเปล่า
แต่ว่าชอบผมชอบชอบ
ไม่ต้องเอาโดนเอาเออ
เออ
แจ็คเอาเอาเอาชื่อตัวเองไปเคลมได้ว่ามาริโอมากดความดัง
มาเออเขาพาดหัวมาริโอมา
เออ
featuring
เออ
ก็ขอให้แบบทำแบบที่พลาดอะฮะไม่ใช่ว่าพลาดไปแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราอะไรเงี้ย
เอ
เออ
อฝากถึงเลย
ฝากเพื่อนไปด้วยครับ
ฝาก
เอออ่ะโอเคนะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะพี่โออินเสิร์ตค่ะ